ในผู้ชายที่มีการหลั่งเร็วนะครับ ก็จริงๆแล้วเนี่ยมันมีปัจจัยหลายข้อนะครับ เช่นความไวต่อการกระตุ้นนะครับ หรือว่าเรื่องของ แต่ละคนเนี่ยคือ มีความไวต่อการกระตุ้นเนี่ยไม่เท่ากันนะครับอันนี้ครับมันก็จะมีวิธีรักษาต่างๆกันนะครับ เบื้องต้นเนี่ยเขาอาจจะมีเทคนิคในการที่จะชะลอการหลั่งเนี่ย เช่นนะครับ เทคนิคการบีบนะครับ จริงมันไม่มีภาพให้ดูนะครับ ปกติเนี่ยเขาก็จะ เมื่อถูกกระตุ้นไปเรื่อยๆแล้วครับ แล้วเมื่อใกล้จะถึงจุดสุดยอดนะครับ เขาก็จะหยุดนะครับ แล้วใช้เทคนิคการบีบนะครับ บริเวณโคนหรือตรงปลายอวัยวะเพศนะครับ เพื่อลดความระดับความรู้สึก จากนั้นจึงมีกิจกรรมต่อนะครับ หรือนะครับเทคนิคการฝึกกล้ามเนื้อบริเวณอุ้งเชิงกรานเนี่ยให้แข็งแรงนะครับ ด้วยการขมิบ ปกติก็จะมี แบบฝึกหัดให้ทำนะครับ ต่อวันนะครับ ว่าต้องขมิบอะไรยังไงนะครับ แล้วถ้าเกิดว่าทำเต็มที่แล้วนะครับ ยังไม่สามารถทำให้เกิดการหลั่งที่ช้าลงได้ มันก็จะต้อง step ไปเป็นในกลุ่มที่เป็น ยานะครับเนาะเพื่อที่ช่วยลดความรู้สึกระดับความรู้สึกระดับการกระตุ้นของ อวัยวะเพศเป็นต้นนะครับ ประมาณนี้ แต่อันนี้เนี่ยคนละส่วนกับเรื่องของเสื่อมสมรรถภาพทางเพศหรือ ED
คนละส่วนเลยใช่ไหมครับ